สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท มีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chonnisa เลือดศรีจันทร์รหัส 003 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันนิชาชื่นอารมณ์รหัส 006 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกหว่างอำภารหัส 008 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณพรอิ่มหลัง รหัส 014 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปกพรเพชรน้อยนะคะ รหัส 018 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายมารุเดชมีแชร์นะครับ รหัส 025 ครับ ก็สวัสดีหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ขออนุญาตวันนี้มาขอถามความเป็นมาของวัด แล้วก็ประวัติโดยรวมของเจ้าอาวาสครับผม
ก็โดยแต่เดิมนะครับแต่อดีต มีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ท่านได้จาริกธุดงค์ผ่านมา มาเจอวัดนี้เป็นวัดร้างนะครับ ท่านจึงได้พักจำพรรษาณที่วัดแห่งนี้ แล้วก็ได้เชิญชวนชาวบ้านนะครับ หมู่บ้านบริเวณใกล้เคียงเนี่ยบริเวณในบ้านหมู่บ้านหนองแค และวัดทรงเสวย หมู่บ้านหนองแคกับวัดทรงเสวยเนี่ยจะอยู่คนละฝั่งคลองนะครับ จะอยู่คนละฝั่งคลองท่าจีนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 หมู่บ้านนะครับ ที่มาทำบุญในวัดนี้นะครับ ก็จะอยู่คนละฝั่ง โดยใน อดีตนั้นก็ได้ หลวงพ่อสุขเนี่ยก็ได้เชิญชวนชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงกับวัดทรงเสวยเนี่ยให้มาช่วยกันบูรณะวัดเนี้ยขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อหลังจากหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย ท่านได้บูรณะวัดเนี้ยขึ้นเสร็จแล้ว จึงได้ให้ลูกศิษย์ของท่านนะครับ คือหลวงพ่อคอยนะครับหลวงพ่อคอย มาเป็นเจ้าวาดรูปแรก โดยเดิมทีเนี่ยหลวงพ่อย้อยเนี่ยหลวงพ่อคอยนะครับหลวงพ่อคอยท่านอยู่วัดคงสวัสดิ์นะครับวัดคงสวัสดิ์วนารามนะครับ ก็ได้รับมอบหมายนะครับจากหลวงพ่อสุข ให้มาเป็นเจ้าวาดรูปแรก ของวัดทรงเสวยนะครับ และในขณะที่หลวงพ่อคอย ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นั้นนะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยได้มีเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 นะครับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้ออกเสด็จประพาสต้นนะครับ ตรวจลำน้ำเก่านะครับ ตามลำน้ำท่าจีนนะครับ โดยในการเสด็จออกจากพระราชวังทุกครั้งเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยมิได้ ทรงเครื่องยศนะครับมิได้ทรงเครื่องยศ จะแต่งตัวแบบชาวบ้านธรรมดานะครับ เพื่อ ไม่ให้ชาวบ้านหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยรู้ว่าเป็นเจ้านะครับ พระองค์ประสงค์ที่จะปกปิดตัวเองเอาไว้นะครับ เพื่ออยากจะรู้ความ เป็นอยู่ ของประชาชน นะของประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ยว่ามีความทุกข์ยากไหมมีความเป็นอยู่ในการกินเป็นยังไง ในทุกๆเรื่องนะครับ พระองค์ก็แฝง ตัวเข้ามานะครับ แล้วก็ออกทำพระราชกรณียกิจหลายอย่างด้วยกันนะครับ โดยเริ่มแรกเดิมทีแล้วพระองค์ท่านก็ได้พระราชดำเนินทางรถไฟก่อนนะครับ ไปลงรถไฟ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อลงรถไฟเสร็จแล้วก็ได้ลงเรือ นะครับ ที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์เช่นกันนะครับ เมื่อได้ลงเรือแล้วเนี่ยก็ได้ร่องลำ นะครับล่องลำตามลำน้ำเจ้าพระยานะครับ ล่องตามลำน้ำเจ้าพระยา แล้วเมื่อได้มาถึงบริเวณนะครับ หน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดของหลวงปู่ศุขนั้น พระองค์ท่านนั้นได้เบนหัวเรือนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาในแถบแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็คือฉีกขวาเข้ามานะครับ ฉีกขวาเข้ามา และทีนี้พอเมื่อร่องเรือเข้ามาเนี่ยถึงบริเวณหน้าวัดทรงเสวยเนี่ย ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย ผักตบชวานะครับผักตบชวา แล้วก็มีกิ่งไม้อะไรเนี่ยมันหัก เยอะมากนะครับ หักเยอะมาก มันก็เขาเรียกว่าทำให้การสัญจรในทางเรือเนี่ยลำบาก
ครับ
พระองค์ท่านก็จึงมีความคิดที่จะขึ้นมาพัก บริเวณหน้าวัดทรงเสวยนะครับ ดังนั้นพระองค์ท่านจึงได้สั่งนะครับคนเรือให้หยุดเรือนะครับหยุดขบวนเรือแล้วก็ ให้ขึ้นมาพักบริเวณหน้าวัดทรงเสวยนะครับ
ครับผม
ในขณะที่ได้ขึ้นมาพักนั้นนะครับ ก็ได้มีหลวงพ่อคอยเจ้าวาดรูปแรกนั้น เข้าไปให้การต้อนรับนะครับ พร้อมทั้งกรรมการวัดนะครับ แล้วก็ชาวบ้านบางส่วนนะครับ เมื่อได้พูดคุยตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ พระองค์ท่านนั้นมีความประสงค์ที่อยากจะเสวยน้ำพริกปลาร้าสับ นะครับ หยวกกล้วยต้ม
ครับ
แล้วก็ยอดหวายโป่ง ยอดหวายโป่งเนี่ยคือหวายที่มีลูกสีส้มๆ เคยทานไหม
ยัง
หวายชนิดนี้จะมีลูกสีส้มสีลูกเล็กๆถ้าเท่ากับลูกกระขบได้
ครับ ครับผม
จะมีหนาม
ครับ
ครับ หวายชนิดนี้คือจะกินทั้งลูกได้ แล้วก็ยอดอ่อนๆของเขาจะมาทานดิบๆได้ หรือว่าจะไปเผาไฟก่อนก็ได้ แล้วแต่นะครับ พระองค์ท่านนั้นทรง อยากจะเสวย ก็ได้ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยหลวงพ่อคอยก็ได้มอบหมายให้มัคคทายกเนี่ย เป็นผู้ไปจัดเตรียมจัดหาพร้อมทางชาวบ้านนะครับ ไปช่วยกันจัดเตรียมจัดหา และเมื่อได้จัดเตรียมหาครบพร้อมแล้วก็ได้นำมาถวายพระองค์ท่านนะครับ พระองค์ท่านนั้นเสวยน้ำพริกปลาร้าสับนะครับหยวกกล้วยต้มและยอดหวายโป่งเนี่ย แบบเป็นที่พอพระทัยมากนะครับ เป็นที่ชอบใจ และเวลาต่อมานั้นพระองค์ท่านก็บอกว่า เนี่ยต่อไปเนี่ยให้เรียกวัดเนี้ยว่าวัดเสวยนะ พระองค์ท่านตรัสอย่างนี้ โดยในแต่เดิมเนี่ย วัดเนี้ยชื่อวัดเกศรนะครับในสมัยก่อนนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะชื่อวัด ทรงเสวยหรือว่าวัดเสวยนั้นชื่อวัดเกศรหรือว่าวัดราชเจริญธรรมนะครับ ส่วนมากชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกติดปากตามชื่อหมู่บ้าน วัดบ้านหนองแคอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
เมื่อพระองค์ท่านนั้นเสวยน้ำพริกปลาร้าสับ ครับกับ หยวกกล้วยต้มแล้วก็ ยอดหวายโป่งนะครับก็เป็นที่ประทับใจจึงได้ตรัสว่าต่อไปให้เรียกวัดนี้ว่าวัดเสวยนะ
ครับ
ชาวบ้านบางส่วนที่มาให้การต้อนรับในขณะนั้นบอกว่า ขอให้เติมคำว่าทรงไปด้วยได้ไหม พระองค์ท่านนั้นทรงพระอนุญาตนะครับเราจึงได้ใช้ชื่อวัดทรงเสวยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ หลังจากที่พระองค์ท่านเนี่ยได้เสด็จกลับไปที่พระราชวังนะครับ พระองค์ท่านนั้น ได้มอบหมายให้หลวงพ่อคอยเจ้าอาวาสรูปแรกเนี่ยเข้าไปที่พระราชวังนะครับ
ครับ
เข้าไปเพื่อรับสิ่งของที่สำคัญมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกที่วัดทรงเสวย พร้อมทั้งเรือนะครับหนึ่งลำเรือที่ใช้เสด็จประพาสต้นในครั้งนั้นนะครับหนึ่งลำนะครับ โดยในครั้งนั้นเนี่ยในการเสด็จเนี่ยได้มีสมเด็จพระนะครับสมเด็จพระ อุรุพงษ์ราชสมโภชเนี่ย เสด็จติดตามมาด้วยนะครับซึ่งเป็นลูกชายองค์เล็กสุดนะครับ
ครับผม
เสด็จติดตามพระองค์มาด้วยแต่หลังจากที่ได้เสด็จกลับไปที่พระราชวังแล้วเนี่ย องค์พระอุรุพงษ์ราชสมโภชเนี่ย ทรงสิ้นพระชนม์นะครับด้วยวัยอายุ16 ปีนะครับ
ครับผม
ด้วยโรคลำไส้ตัน ดังนั้น เสด็จพ่อรัชกาลที่5นั้นนะครับสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ย ทรงเห็นคุณค่าของวัดทรงเสวย จึงได้มอบพระราชทานเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับของพระเจ้าอุรุพงษ์ราชสมโภชเนี่ยให้มาเก็บไว้เป็นที่ระลึกที่วัดทรงเสวยนะครับ และวัดทรงเสวยเนี่ยก็ได้จัดเก็บสิ่งของทุกชิ้นไว้เป็นอย่างดีนะครับ โดยในปัจจุบันนี้ได้จัดแสดงโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ในด้านทิศใต้นะครับเดี๋ยวไป ชมได้นะครับ
ครับผม
จะอยู่ในตู้กระจกที่อยู่ในตู้กระจกทุกชิ้นนะครับจะเป็นของพระราชทานทั้งหมดแล้วก็จะมีเรือหนึ่งลำนะครับ เรือนั้นน่าจะเป็นเรือที่เขาเรียกว่า เรือขนาบข้าง น่าจะเป็นเรือขนาบข้างที่พระราชทานมาให้ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวสามารถไปรับชมได้ และต่อมาหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีหลวงพ่อย้อยนะครับเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ หลวงพ่อย้อยนั้นได้เป็นเจ้าอาวาสรูปที่2นะครับต่อจากหลวงพ่อคอย นะครับ โดยในอดีตนะครับ หลวงพ่อคอยเนี่ย ได้เป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ของหลวงพ่อย้อยและ หลวงพ่อสุขวัดปากคลองเนี่ยก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อย้อยนะครับ
ครับผม
โดยที่หลวงปู่สุขนะครับหลวงพ่อคอยนะครับเนี่ยเป็นพระอาจารย์หลักๆของหลวงพ่อย้อยนะครับ ชาวบ้านนั้นนะครับมักจะกล่าวขานกันว่านะสมัยก่อนนั้นเนี่ย เขาจะกล่าวขานกันว่าหลวงพ่อย้อยเนี่ยมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่า เมื่อหลวงพ่อย้อยเนี่ย ได้ทักบุคคลใดเนี่ยสมมติว่านั่งกันอยู่ในที่เนี้ยประมาณ10คน แล้วเขาชี้ไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วก็ทัก ในทางที่ไม่ดี ในทางที่ไม่ดีบุคคลคนนั้นก็จะมีเหตุที่ไม่ดีเข้ามาหา
ครับผม
ในเวลาไม่นาน หรือว่าถ้าไปทักบุคคล ที่ใส่เสื้อสีแดง อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีไฟไหม้หัวนะอะไรประมาณนี้ไหม้ผม
ครับผม
ก็จะเกิดเหตุแบบประเภทนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็ จะมีเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่อง งานรื่นเริงต่างๆนะครับในสมัยก่อน เวลาเขามีงานรื่นเริงในอดีตนั้นน่ะชาวบ้านและวัยรุ่นเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับจะรู้ดีกันเลยว่าในเขตบุญวัดทรงเสวยเนี่ยหรือว่าในเขตที่หลวงพ่อย้อยเนี่ย ไปเป็นพระอุปัชฌาย์ที่ไปบวชนาคนะครับ เขาจะรู้กันดีเวลามีงานเนี่ยเขาจะไม่กล้ามีเรื่องกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยตำรวจจะไม่ต้องทำงานหนัก นะครับตำรวจจะไม่ต้องทำงานหนักเพราะว่าทุกคนจะรู้กิตติศัพท์หลวงพ่อย้อยมากนะครับว่าหลวงพ่อย้อยเนี่ยมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มากครับ ถ้าทักไปแล้วในทางที่ไม่ดีก็คือจะไม่ดีไปจนวันตายนะครับแต่ถ้าทักในทางที่ดีก็จะมีสิ่งดีไปจนวันตายเช่นกัน ครับ แล้วก็อย่างในเขตบริเวณแม่น้ำท่าจีนหน้าวัดเนี่ยหลวงพ่อย้อยท่านก็ได้เคยเขาเรียกว่ารั่นวาจาไว้บอกว่าถ้ามีผู้ใดเนี่ยมาลักลอบจับปลาในเขตบุญวัดทรงเสวยเนี่ยไปรับประทานเนี่ยจะต้องเกิดเหตุมีอันเป็นไปนะ ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ได้มีผู้ที่ลักลอบจับปลานั้นไปรับประทานนะครับแล้วก็ได้เกิดเหตุจริงๆนะครับได้เกิดเหตุจริงๆคือจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งคือทำให้เจ็บตัวนะครับทำให้เจ็บตัวเข้าโรงพยาบาล หรือไม่ก็ล้มหมอนนอนเสื่อ เรียกว่าเหมือนกับว่า เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับประมาณนี้มันจะต้องเกิดเหตุประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับประวัติคร่าวๆของวัดทรงเสวยนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณมาก
ส่วนตรงนี้นะคะคือรูปของรัชกาลที่ 5 ที่ทางวัดนำรูปมาตั้งเพื่อระลึกถึงรัชกาลที่ 5 ที่ทรงมาเสด็จประพาสครั้งแรกณวัดทรงเสวย ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณด้านบนทางลงไปคลองที่เรือของรัชกาลที่ 5 ทรงมาเสด็จประพาสณวัดทรงเสวยค่ะ ลงมาข้างล่างอีกนิดนึงก็จะเจอกับคลองที่เรือของรัชกาลที่ 5 ทรงมาเสด็จประพาสต้นครั้งแรกณวัดทรงเสวยค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับเครื่องสังคโลก เช่น ถ้วยชามของรัชกาลที่ 5 และถ้วยชามของลูกชายคนเล็กของรัชกาลที่ 5 ที่ทรงสิ้นพระชนม์ตอนอายุ 16 ขวบ ด้วยโรคลำไส้ตันค่ะ เหตุที่รัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงมอบเครื่องสังคโลกของท่านเองและของลูกชายคนเล็ก เพราะท่านเห็นถึงความสำคัญของวัดทรงเสวย จึงมอบเครื่องสังคโลกเหล่านี้กับวัดทรงเสวย และวัดทรงเสวยก็ทรงเก็บไว้ในโหลแก้ว เพื่อรักษาและระลึกถึงรัชกาลที่ 5 ค่ะ เรือลำนี้คือเรือพระราชทานที่รัชกาลที่ 5 ทรงนั่งมาเสด็จประพาสต้นที่วัดทรงเสวย ท่านทรงมอบให้แก่วัดทรงเสวย และวัดทรงเสวยได้นำมาเก็บไว้ที่ศาลาพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ 5 ตำนานส้มฉุน ส้มฉุนเป็นเด็กวัดที่จมน้ำเพราะเป็นตะคริว หลังจากที่ได้เสียชีวิตลง ส้มฉุนชอบมาแกล้งเด็กวัด หรือพระที่บวชใหม่ จึงมีการตั้งศาลส้มฉุนขึ้น หลังจากที่ตั้งศาลส้มฉุน มีชาวบ้านมาขอเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิต และสิ่งที่ชาวบ้านขอก็ประสบความสำเร็จ จึงมีการแก้บนเกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะขอเรื่องบุตรและโชคลาภ วิธีการขอก็จะมีดอกไม้สีแดง น้ำแดง ขนมซองสีแดงและธูป หลังจากที่ขอในสิ่งที่ต้องการแล้วจะสำเร็จมากที่สุดคือการไปกระซิบข้างหูของส้มฉุน สิ่งของในการแก้บนก็จะมีหนังสติ๊ก น้ำแดง รถแดง หรือของเล่นต่างๆที่เป็นสีแดงค่ะ
หัวข้อถัดมานะคะ เรื่องเรือนหมื่นสมานค่ะ เดิมเป็นของนายแป้นอดีตมคทายกวัด ในสมัยหลวงปู่คล้อยภายหลังได้รับตำแหน่งพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จประพาสวัดทรงเสวยดำรงตำแหน่งเป็นหมื่นสมาน ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาว่า นายแป้นนะคะ ได้รับตำแหน่งเพราะทำน้ำพริกมัทฉะถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านได้ถูกพระทัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ จึงได้รับตำแหน่งนี้ ภายหลังตาแป้นได้เสียชีวิต ลูกหลานจึงได้ถวายเรือนไทยหลังนี้แก่วัดทรงเสวยค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ ทางวัดทรงเสวยได้จัดนิทรรศการบนเรือนไทยหลังนี้ เกี่ยวกับของเครื่องใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5 และเมนูสำรับอาหาร ที่นำมาถวายรัชกาลที่ 5 ที่รัชกาลที่ 5 ได้ทรงเสวย บริเวณหน้าวัดทรงเสวยพร้อมทั้งนะคะ รูปปูนปั้นตาแป้นค่ะ มาประดิษฐานไว้เป็นอนุสรณ์
ประวัติความเป็นมาของสินค้าโอท็อปวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนั้น โดยที่วัดทรงเสวยจะมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และเป็นศูนย์กลางจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ ชุมชนรอบวัดมีการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างรายได้ และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงได้เกิดแนวคิดในการพัฒนาสินค้าโอท็อปขึ้นมา ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ แรกเริ่ม ชาวบ้านได้รวมกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มอาชีพเสริม เพื่อผลิตสินค้าจากทรัพยากรท้องถิ่น เช่น วัสดุทางการเกษตร วัสดุธรรมชาติ และผลผลิตพื้นเมือง โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรายได้เสริม และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชุมชนสืบไป
ก็ในส่วนของนี้จะเป็นในส่วนของสินค้าโอท็อปของทางวัดทรงเสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าของทางคุณยายครับ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ากระเป๋าตรงนี้ทำมาจากอะไรบ้างครับ
ค่ะ ทำมาจากผ้าคอตตอนนะคะ
ครับผม
ค่ะ สั่งมาแล้วก็ตัดเองทำเองค่ะ
ครับผม
ขายเองด้วยค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วคนมาทั่วไปนะเขาจะนิยมซื้อกระเป๋าแบบลายไหนบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นลายนี้
ครับผม
นะคะ แล้วก็จะเป็นลายนี้อะค่ะเนี่ย ลายนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นการ์ตูนนี่มั่งค่ะมิกกี้เมาส์นะคะ
อันนี้คือทำเองหมดเลยหรือว่า
จะซื้อ
ซื้อเอาซื้อต่อมาอีกทีครับ
ทำเองหมดเลยค่ะ
ทำเองหมดเลยครับ
ค่ะ ตัดเองทำเองค่ะ จะมีใบเล็กก็มีนะคะกระเป๋าใส่ตังค์ใส่เหรียญนะคะ
ครับผม ครับ
อุดหนุนได้ค่ะ
ครับแล้วเป็นถ้าเป็นในส่วนของเสื้อล่ะครับ เนี่ย
เสื้ออันนี้สั่งมาค่ะ
ครับ
สั่งมาขาย
สั่งมาขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สินค้าโอท็อปของวัดทรงเสวยนั้นมีหลากหลายประเภท อาทิเช่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพืชผลทางการเกษตร เช่น กล้วยฉาบ น้ำพริก และผลไม้แปรรูป ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจาก พื้นบ้าน เช่น กระเป๋าสานจากผักตบชวา ตะกร้าสานจากไม้ไผ่ และของที่ระลึกจากวัสดุธรรมชาติ รวมถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพร และของใช้ภายในครัวเรือนที่ผลิตด้วยความประณีตและความปลอดภัยครับ